วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2565 กองสวัสดิการแรงงาน โดยกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ส่งเสริมประชาสัมพันธ์การให้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Microsoft Teams แก่สหกรณ์ออมทรัพย์ไทยออยล์ จำกัด ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี สหกรณ์มีสมาชิกรวมจำนวน 1,997 คน การประชาสัมพันธ์กองทุนข้างต้น มีประธานกรรมการสหกรณ์ ฝ่ายบุคคล และเจ้าหน้าที่สหกรณ์เข้าร่วมรับฟัง ซึ่งได้ให้ความสนใจสอบถามข้อมูล และรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับโครงการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เพื่อเป็นตัวเลือกประกอบการตัดสินใจสำหรับการกู้ยืมในอนาคต และจะติดต่อประสานงานเมื่อต้องการใช้บริการเงินกู้จากกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานต่อไป หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน